ขยะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ประเภท ประเภทที่ 1 คือขยะทั่วไป มีลักษณะที่ใช้งาน สลายได้ยากและไม่คุ้มค่าสำหรับการนำมาใช้ใหม่ เช่น ถุงพลาสติก ประเภทที่ 2 คือ ขยะรีไซเคิลซึ่งยังมีประโยชน์ สามารถนำไปแปรรูปนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่ เช่น กระดาษลัง ประเภทที่ 3 คือขยะอันตราย ซึ่งมีองค์ประกอบหรือปนเปื้อนด้วยสารเคมี ขยะทุกชิ้นมีค่าเมื่อคัดแยกอย่างถูกวิธี และประเภทที่ 4 คือ ขยะอินทรีย์ ขยะย่อยสลายได้ หรือขยะเปียก สามารถหมักเป็นปุ๋ย เป็นอาหารพืช และช่วยลดโลกร้อนได้ค่ะ ทุกชิ้นส่วนมีค่าเมื่อแยกอย่างถูกวิธี ข้อดีของการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง ช่วยลดปริมาณขยะที่ต้องนำไปทิ้ง ช่วยลดปริมาณขยะ เพราะพอมีการคัดแยกขยะ ขยะก็ถูกนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี อย่างขยะรีไซเคิลก็จะถูกนำกลับมาใช้ใหม่ ขยะที่รีไซเคิลไม่ได้ จะถูกนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี ขยะที่นำมารีไซเคิลใหม่จะช่วยลดทรัพยากรในการผลิตขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ไม่ส่งผลกระทบต่อสัตว์ตัวเล็กตัวน้อย โดยเฉพาะสัตว์ทะเล
เริ่มต้นง่ายๆ ที่ตัวเราคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง
ทั้งที่โรงเรียน บ้าน และขยายสู่ชุมชน